สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะวันนี้พามากินค่ะ บะหมี่แห้งค่ะ พามากินบะหมี่แห้งจ้าก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งเนาะมาพี่น้องมาปักพริกเสียบกระโดกกระเดมาเฮาลงมือกิน เช่นเคยจ้ะพี่น้อง งานเลี้ยงลูกคือเก่าจ้ะ พักเที่ยงค่ะพักเที่ยง พักเที่ยงคือเก่าละจ้ะเส้นมีเหลืองเท่านั้นจ้ะพี่น้อง พากันกินข้าวเที่ยงกับหน้าที่ละจ้ะนี่ คือเก่าจ้าแม่ดวงกะ เลี้ยงลูกหน้ากะคัดประตูต่อไปจ้ะ ข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงมาพี่น้องมาคนน่ะเส้น โอ้ ยุ่งอะไรลูกยุงหรือยุ่ง เอาดีๆลูก ยุง
มา
อ๋อเดี๋ยวช็อตมัน
อันนี้อ่ะ
มาพี่น้องมาพุ่นนะโอ้เฮาปรุงบ่ทั่วถึงเด้อเนาะ
อืม
นั่น เอามองได้เพชรแห้งกับมองนั่นละ
สีเหลือง
เอาเฮา พี่น้องบ่ข่อยพากัน
อันนี้เอียงกันล่ะ
พุ่นนะ
มาลาดลาดที่นั่น
เอ้ยพี่น้องแดงเดือดอยู่เด้อมันอยู่ข้างหลังพุ่นนะเอาคนเอา
แดงเดือด
ตัวสิได้กิน คนอยู่จ้ะบ่
เส้นกระเลี้ยงเสือคนกระเลี้ยง
งามบอกพี่น้อง
อย่าไปเด้
อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อกินข้าวก่อนไว้
มานี่เร็ว เปิดช้างแล้วเด้อช้างแล้วเด้อ เอามา
มา
เปิดเบาๆบ่ต้องเปิดเสียง
ลูกข่อยกันย่างนางย่างหลัง
บ่ต้องเปิดเสียงให้มัน
ไปอยู่ในห้องบ่ค่ะ อยู่ในห้องบ่
เออแม่นคือ นั่งลงนั่งลง เปิดให้เลย
ย่างลง
ไม่ต้องเอาเสียง มันก็จะมาเสียง
บ่ต้องเอาเสียงลูกเด้อ
เจ้าก็บอกปันว่ามัน
เสียงมันไม่มีลูก
บอกปันว่ามันคนเนาะ
เสียงบ่มี
เอาเสียง เสียงนี่หน่อยบอกบ่ได้
เดี๋ยวเขาจะไปในห้อง
เอาเสียง เป็นเสียง กินมาพริกเด้นะครับท้องบ่ดี
มาพี่น้อง กินต่อจ้ะเอาลูกไปไว้ในห้องละ มา
เสียงงามเลย เนาะ ของเนาะ เสียดายพริกหยวกไงมือนั่นเด้อ
เอาพริกแดงจินดาไปก่อน โอ้ยอย่างน้อง <laughs> เอออย่างน้อง จักไปเอิญยัง ไม่รู้เรียกอะไร ตัวเล็ก ยังอ่ะแตน โอ้ ความมันเลยบ่
บ่นั่งตักกินแล้วมันเหียใส่อัน ใส่หน้าจอแหม
อืม
มันนี่มันเป็นสิปัดบ่ไปตัว
อืม นั่งกันเลยเอิญ
อืม ฮอ ฮอ เฮีย
เบื่อน้ำไหมพี่น้องจ๊ะ เบื่อก๋วยเตี๋ยวน้ำหรอ กินแห้งจักมือในเถาะ
ไปที่บอกเขา
ยังอ่ะ
มันเป็นแบบโคนบ่
เออ
เอา
แห้งบ่
โคนกระแดง
เป็นแห้งจ้ะ
โอ้ยเป็นสีเหลือง เป็นบ่ เป็นตา
อืม
เป็นว่าถึงเสียงมัน
บ่ได้อ้วน อืม เอาดีฮะ
เปลี่ยนชื่อ
อืม แล้วบักหลายจ้ะ เนาะ ผักยังวะ หัวเขาถ่ายคลิปเพลงกวนเขา
เฮียกูเที่ยวกับเฮียซาเวนบ่
หัวเขาถ่ายคลิปกวนเขา
น่าหน่อยเลย น่าหน่อย เข้าใจไหมเอาไปแล้วหัวหลอก
แกล้ง บักพริกกับสีงามงาม
ว่างบ่เดียว บ้านกินเม็ดนึง
กินลงไปนี่สบายสีนี่ได้พี่น้อง
แซ่บท้อง
บาดท้องจวดๆเลย มันเผ็ด
นี่ก็น้ำด้วยเนาะ
ปกติเขาว่า อิหยังสุกมันสิบ่เผ็ดเนาะบ่เผ็ดมันสิหวานแม่นบ่ คันว่าบักม่วงสุกมันก็หวานเนาะ คันว่าบักพริกสุกมันคือบ่หวานบัดนี้ <laughs> มันก็เผ็ด บักม่วงว่าม่วงสม สมปานใดสุกแล้วมันหวานแซ่บ บักพริกคือกัน มันจังสิหวานตัวมันแดงครึ่งๆตัวนี้ เนาะ กินลงไปก็เป็นแก๊สในกระเพาะอาหารพี่น้อง กินมันซื่อๆ เป็นสลัด ลืมเอาเมื่อแต่หมู่บ้าน
ไปมันเลย อยู่เบิดวันนะพี่
กินแม่ พี่ต้องพาให้กินเบิดเลยอิ่มเลย
เมื่อไรย่ำขอบคุณนะ แบบเขานะหั่นหมูยอหั่นเครื่องใส่ย่ำเลย เฮ็ดคือในทีวีนะ ใส่แบบทั่ว
นี่ก็บ่ค่อยหนาวปานใดดอกพี่น้อง
เขาปรับอุณหภูมิเพิ่มแล้ว
เขาอุ่นๆล่ะจ้ะ ไปเบิด เผ็ดไหมเอาพริกหน่วยเดียวนึงกับเผ็ด ถั่วลิสง โอ้เผ็ดพี่น้อง พริกหน่อยเดียวเผ็ดนะ มันคือน้ำกลน เครื่องบดกับบ่ดีพี่น้องเอ้ย อย่ามันบดดูหลาย <laughs> มันบดประทัน
คิดได้ไหมจ๊ะ
เครื่องบดมันบดประทัน <laughs> เอา จังไดกะ เสียบคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นหมี่นะจ๊ะเนาะบักพริกเอามาโซ่มายายให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะกินไปหน่วยหนึงกับเผ็ดเสะเดอเสะเดออยู่พี่น้องจ้า เอาไว้เอามื้อนี้กะพ่อสมีสกอนพอกันใหม่ในคลิปหน้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ